สิบเจ็ด พระติสสาเถรี ภิกษุณีผู้เคยเป็นพระสนมของเจ้าชายสิทธัตถะ ชาติสุดท้าย นางเกิดในสักยราชตระกูล กรุงกบิลพัส เจริญวัยแล้วได้เป็นพระสนมของพระโพธิสัตว์สิทธัตถะ ภายหลังได้ออกบวชพร้อมกับมหาประชาบดีโคตมี นอกจากเหล่านางสากิยานีห้าร้อยคนจะบวชแล้ว ยังมีอดีตเหล่าพระสนมของเจ้าชายสิทธัตถะอีกจำนวนหนึ่งด้วย เจริญวิปัสสนาอยู่ พระศาสดาทรงเปล่งพระรัศมีมาปรากฏอยู่เฉพาะหน้านางแล้ว ได้ตรัสพระคาถาว่า ดูก่อนติสสา เธอจงศึกษาในไตรสิกขาโยคะกิเลส เครื่องประกอบทั้งหลายอย่าได้ครอบงำเธอ เธอจงพรากจากโยคะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะเที่ยวไปในโลก พระเถรีนั้นฟังคาถานั้นแล้ว เจริญวิปัสสนาจนบรรลุพระอรหันต์ พระคาถานั้นมีอธิบายว่า เธอจงศึกษาในไตรสิกขา คืออธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และปัญญาสิกขา จงเจริญสิกขาสามนี้ให้ถึงพร้อมในอริยมรรค ซึ่งการเจริญไตรสิกขาจะช่วยไม่ให้กิเลส คือกามราคะ และภวราคะเป็นต้น เกิดขึ้นอีกต่อไป โยคะคือกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในสังสารวัฏ ทำให้สัตว์พัวพันอยู่ในห้วงทุกข์ พุทธศาสนสุภาษิต มัตตาวันเนนะรูเปนะ โสภเคนะยเสนะจะ โยภเนนะจุปัฏฐทา อัญญาสมติมัญญิหัง วิภูเสตวาอิมังกายัง สุจิตตังภาละลาปนัง อัฏฐาสิง วิสิตวารัมหิ ลุตโธปาสมิโวทิยะ เราโมเมาด้วยผิวพรรณ รูปสมบัติ ความสวยงาม บริวารสมบัติ และเป็นผู้มีจิตกระด้างอย่างยิ่ง ด้วยความเป็นสาวจึงดูหมิ่นหญิงอื่น ได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือนหญิงแพทย์สยา ดุจนายพรานเนื้อวางบ่วงดักเนื้อไว้